สวัสดีครับพบกับผมนะครับเจ๋ง พากเพียรนะครับในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 นะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในงานสวดอภิธรรม ประกาศคุณประกาศเดชมากนำพัทลุงนะครับหรือว่าพี่ดอเดี่ยวนะฮะเป็นการสวดคืนที่ 4 นะฮะก็เราจะมาถ่ายบรรยากาศให้กับ เพื่อนๆ FC ที่ ร่วมรักอะไรพี่ดอเดี่ยวได้คนที่ไม่ได้มาได้รับรู้ได้เห็นสถานการณ์นะครับว่า เป็นการโศกเศร้าเสียใจเป็นการ มาร่วมรำลึกไว้อาลัยให้กับพี่ดอเดี่ยวของเรานะฮะผู้ผลักดันกัญชาทางการแพทย์ นะฮะมาถึงวันนี้ นะฮะเราได้เห็นแล้วว่า สิ่งที่พี่เดี่ยวได้สร้างเนี่ยทั้งเพื่อนฝูงสมาชิกมากมายที่ร่วมกันผลักดันเนี่ยมีเยอะมากมายนะฮะในวันนี้ ก็วันนี้จะเป็น งานเจ้าภาพก็คือ อีสานเขียวนะครับได้ร่วมเป็นเจ้าภาพกับทาง เขาเรียกอะไรนะ LTST นะฮะ
กลุ่มอะไรสักอย่างเลย <chuckles>
นั่นแหละ
เออกลุ่มมันเยอะบางทีเราก็ยัง
กลุ่มมันเยอะฮะกลุ่มมันเยอะแต่กลุ่มอีสานเขียวนี่ก็คือพอจะรู้จักเพราะว่าเคยไปอีสานเขียวอยู่
บางที พวกหน้ายาวมาก็เครียดเลยรถเข็น
โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาถ่ายดูบรรยากาศแล้วกันนะฮะ ภายในงานโอเคครับก็เดี๋ยวจะเอาไปลงในช่องของ YouTube ครับผม
ด้านในเอาไหมล่ะ เผื่อวันหนึงแบบว่าขายทอดตลาดไปจะได้รู้ว่าใครแม่งเป็นคน make by ป้อมเงี้ย มีนามสกุลอะไรแปลกๆวะล่ะ เออ ป้อมเคี้ยวแห้ง
นี่ก็คือแก๊งหน้ายาวนะฮะเพื่อนพี่ดอเดี่ยวนะฮะ คบกันมาและช่วยร่วมผลักดันเรื่องกัญชาเสรี อันนี้ก็มาร่วมสวดอภิธรรมศพ ได้อะไรครับ ธงรุ่นสุดท้ายธงผืนใหญ่นะฮะ คงจะไม่
420
<laughs>
อ่ะ600
เก้าอี้ธง
ก็ป๋า ก็800อ่ะ
อันนี้เลยฮะ
เอาแต่ที่มีราคาไปทำไมก็ดูไซส์ L ไปดิไอ้นี่ก็มีราคา
คุณแม็กครับไม่ทราบว่าเอาอะไรไปฮะ
นี่ไงพี่ไม่จัด นี่ฮะในหมอแป๋ว นะหมอแป๋วจะซื้อธงไปติดที่นู่นนะครับ ที่คลินิกแก
มาก่อนเลย200
แถมติ๊กเกอร์ด้วย
อ๋อนี่ลดราคาเนี่ย
แถมติ๊กเกอร์ด้วย
แถ
ติ๊กเกอร์ให้หมอด้วย2
ม
อัน
อันนี้200ค่า
จริงๆก็มีนะ
เดี๋ยวเขาก็ให้
ตะกี้ผมซื้อไปยังไม่ได้นะ
แต่ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเขาก็แจกงานเดี๋ยวสำหรับเราไม่ใช่ปัญหาเลยพี่แหมเดี๋ยวผลิตให้ใหม่ เข็นมาเลย
อ่ะ
แล้วก็เมื่อกี้อะไรว่าอามันไอ้แม่งดีกว่า
<laughs>
ขอบคุณมากครับ
ใจดวงนี้ ยอมแค่เธอคนเดียว ฉันเองมันยังไม่
แดเนียล
รถเลยมา
นี่
เอ
วิปัสสเยสัง โอภาตังวิตามนุโตหเยหะเทวกีตมาตาปังโกชายามรณังสุเวนะหิโนสังฆรังเตนะมหาเสเนนะมาจุนาเอวังวิหาริมาตาปิกโหราตมตาทิตังตังเมปะเทกะระโตนิสันโตอาทิกะเรมุนิ โยเหตุโยปัจจโย อัตถิปัจจโย นัตถิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย
ขั้นตอนต่อไปนะครับขอเรียนเชิญเจ้าภาพวันนี้นะครับได้ทอดผ้าบังสุกุลและถวายปัจจุปัจจัยนะครับมีด้วยกัน4ท่านนะครับ ขอเรียนเชิญ นายธเนศเพชรแก้วนะครับนายจ๋องนะครับ ลองเทลสปริงเกอร์นะครับขอเรียนเชิญคุณคัตเตอร์นะครับและทีมงานอีสานเขียวครับ ครับขอเรียนเชิญนายเสกสรร อันทสารนะครับ บุญเติมนะครับขอเรียนเชิญนายพานุ บัวศรีรัน นุเรกเก้แมนนะครับขอเรียนเชิญทั้ง4ท่านเลยครับ ครับพร้อมแล้วทุกท่านยกเฉพาะผ้าสบงขึ้นทอดบนสายโยงก่อนครับผม ยกขึ้นวางทับที่สายโยงได้เลยครับวางยกวางได้เลยครับเสร็จแล้วทุกท่านประนมมือไว้ครับประนมมือไว้ก่อนครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังวปสโมสุโข
สักครู่ครับ ครับยกถวายครับยกถวายพร้อมกันเลยครับยกถวายได้เลยครับ1 2 3ยกถวายเลยครับ ยกปัจจัยถวายด้วยครับนั่นแหละครับขาดอกไม้ครับ ขาดอกไม้ที่ถวายครับ ครับเรียบร้อยครับลุกไปนั่งที่เก้าอี้ก่อนนะครับเตรียมตัวกรณาก่อน อยาก